สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มานำเสนอเหรียญหลวงพ่อเงินกตสโรวัดเกาะแก้วนะครับ ขุดละกรรมจังหวัดพิจิตร เหรียญนี้ เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ สร้างวิธีเสาห้าพศสองห้าสามหกครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกและรุ่นเดียวของท่านนะครับขวัญที่สร้างเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ ขนาดกำลัง กำลังไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดีนะครับ อันนี้เป็นกระไหล่ทอง กระไหล่ทองนะครับ เหรียญ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเงินครึ่งองค์นะครับ หน้าตา คมชัด แต่ตอนนี้เป็นท่านตาท่านบอดนะครับตอนนี้ แกะได้สวยเหมือนท่าน ของเก๊ยังไม่มีนะครับรุ่นนี้ เช่าหาสบายใจได้ ราคาก็ยังจับต้องได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้น่าสะสมครับ สวัสดีครับผม